คุณเคยถูกคนที่รักไล่ออกไปจากชีวิตทั้งที่ยังมีลมหายใจอยู่ไหม แล้วถ้าการกลับไปในที่เดิมไม่ได้เจอเพียงความทรงจำแต่กลับพบคนที่ไม่เคยออกไปจากที่นั่นเลย เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดในความรัก แต่มันคือความลับที่ไม่เคยมีใครกล้าเปิดเผย ถ้าคุณคิดว่าการถูกทิ้งคือจุดจบ คุณต้องฟังเรื่องนี้จนวินาทีสุดท้ายฝนโปรยลงบนหลังคารถอย่างช้าๆ เสียงน้ำไหลตามรางฝนเหมือนกำลังหัวเราะเยาะชีวิตของฉัน ฉันกอดกระเป๋าเดินทางใบเล็กแน่น ตาแดงร้อนและมองไม่เห็นเส้นทางข้างหน้าอย่างชัดเจน คำพูดของเขายังคงก้องในหู กลับไปอยู่บ้านแม่ของเธอ น้ำเสียงของเขาเย็นเฉียบ เหมือนคนแปลกหน้าที่ไม่เหลือเยื่อใยใดๆ ฉันไม่เถียง ไม่ร้องไห้ให้เขาดู ฉันเพียงก้มหัว และเดินออกมาจากบ้านที่เคยเป็นความฝันร่วมกัน อากาศยามค่ำคืนมีกลิ่นฝุ่นอ่อนๆ ปนกับกลิ่นสนิมจากประตูเหล็กหน้าบ้าน ลมพัดแรงจนตัวสั่น แต่หัวใจของฉันกลับชา ไร้ความรู้สึก ฉันเรียกแท็กซี่ สายตาของลุงคนขับแอบมองผ่านกระจกหลัง เหมือนพยายามอ่านความลับที่ฉันไม่อยากพูด แต่ฉันเพียงหลับตา สูดลมหายใจช้าๆ และบอกจุดหมายเพียงสั้นๆ ที่คอนโด ที่ฉันเคยซื้อรวมกับเขา แต่ชื่อเป็นของฉันเพียงคนเดียว เมื่อถึงห้อง ความเงียบทำให้เสียงหัวใจเต้นดังเกินไป ฉันเปิดไฟ มองทุกมุมที่ยังเต็มไปด้วยภาพจำ ฉันหยิบเอกสาร โทรหาเอเจนต์ และพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง ฉันต้องการขายทันที ในคืนเดียวกัน ฉันยืนมองวิวเมืองจากระเบียง ไฟถนนส่องเข้ามาในห้อง เหมือนแสงเตือนบางอย่างที่ฉันยังไม่เข้าใจ ลมพัดผมปลิวจนแก้มเย็น แต่หัวใจเริ่มกลับมามีน้ำหนัก ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความตั้งใจบางอย่างที่ค่อยๆก่อตัวขึ้น ฉันจัดการทุกอย่างเงียบๆ ไม่มีใครรู้ แม้แต่เพื่อนสนิท ฉันย้ายของ ทิ้งของบางชิ้น และเก็บทุกอย่างที่มีคุณค่ากับฉันจริงๆ รุ่งเช้า ฉันเซ็นสัญญาขาย เงินเข้าบัญชีทันที ไม่มีความลังเล ไม่มีความผูกพันหลงเหลือ ฉันถือโทรศัพท์ เปิดหน้าจอแชทกับเขา มือสั่นเล็กน้อย แต่สายตานิ่งสนิท ฉันพิมพ์ข้อความสั้นๆ ช้า ชัด และไม่มีคำถามใดๆ ขอบคุณสำหรับคำไล่วันนั้น เพราะตอนนี้ฉันมีชีวิตใหม่ และที่อยู่ใหม่จะไม่มีชื่อเธออีกต่อไป ฉันกดส่ง และวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ แต่เสียงสั่นจากเครื่องยังดังต่อเนื่อง ชื่อของเขาเด้งขึ้นมาบนหน้าจอ พร้อมข้อความยาวหลายบรรทัด แต่ฉันยังไม่เปิดอ่าน ฉันมองไปรอบห้องที่ว่างเปล่า และจู่ๆไฟในห้องกระพริบหนึ่งครั้ง เหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องอยู่จากมุมมืด ฉันหยุดนิ่ง หูเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง ฉันเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นดังคล้ายลมหายใจที่ไม่คุ้นเคย ช้า ลึก และอยู่ใกล้จนผิวหนังฉันขนลุก ฉันค่อยๆหันไปทางหลังห้อง ตรงมุมที่แสงไฟส่องไม่ถึง เงาดำขยับเพียงเล็กน้อย เหมือนมีคนยืนมองฉันอยู่จริงๆ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว แต่เงานั้นกลับขยับเข้ามา ราวกับกำลังตอบสนองการเคลื่อนไหวของฉัน ฉันรวบรวมแรง เอื้อมมือไปเปิดไฟจากสวิตช์อีกด้าน แสงสว่างส่องทั่วห้อง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ฉันพยายามตั้งสติ ลมหายใจยังติดขัด ในมือยังถือกุญแจห้อง ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามา ฉันต้องออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ฉันหยิบกระเป๋า กำโทรศัพท์แน่น และรีบเดินไปที่ประตู แต่ทันทีที่สัมผัสลูกบิด เสียงข้อความดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นข้อความเสียงจากเขา ฉันลังเล มือสั่น และกดเปิดเสียงนั้นแบบไม่ตั้งใจ น้ำเสียงของเขาฟังแผ่วเบา แต่พร่าราวกับร้องไห้ แต่คำพูดกลับเย็นเยือก เธอคิดว่าเธอหนีได้จริงหรือ รู้ไหมว่าคอนโดนั้น ฉันไม่ได้อยากให้เราอยู่ด้วยกัน แต่ฉันอยากให้เธออยู่ที่นั่น เพราะฉันรู้ว่าที่นั่น ไม่เคยมีเธอคนเดียว เสียงสัญญาณจบลง อากาศรอบตัวเย็นลงจนหายใจเห็นไอ และบานประตูตรงหน้าฉัน ขยับเองช้าๆจากด้านในห้อง ฉันหยุดนิ่ง นิ้วมือแข็งราวกับถูกตรึง บานประตูแง้มออกอย่างช้า มีเสียงแผ่วเบาคล้ายเล็บขูดพื้นจากด้านใน ฉันถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว หัวใจเหมือนจะหลุดออกจากอก แต่สายตากลับไม่สามารถละจากประตูนั้นได้ บรรยากาศมืดลงแม้ไฟทั้งห้องยังเปิดอยู่ เงารูปร่างคล้ายคน ปรากฏตรงช่องว่างของประตู สูง ผอม และค่อยๆขยับออกมาทีละก้าว ไม่มีเสียงฝีเท้า มีแค่เสียงหายใจที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันอ้าปาก แต่เปลือกตากลับไม่กระพริบ มือกำโทรศัพท์แน่นจนเจ็บ 1 9 2 9เงานั้นยืนอยู่กลางห้อง อยู่ตรงจุดที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นเตียงของฉันและเขา แสงไฟสะท้อนให้เห็นส่วนของใบหน้า ซีดจนแทบไม่มีสีเลือด ดวงตาดำสนิทไม่เห็นลูกตา ริมฝีปากค่อยๆขยับ เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง ฉันหายใจติดขัด ตาเริ่มพร่าเพราะความกลัว ร่างกายนิ่งเหมือนถูกดึงไว้โดยแรงบางอย่าง ขณะนั้นเสียงข้อความเด้งขึ้นอีกครั้งในโทรศัพท์ของฉัน ฉันก้มดู หน้าจอสว่างขึ้น โชว์ข้อความจากเขา เพียงประโยคสั้นๆ อย่าตอบมัน อย่ามองมัน และห้ามให้มันรู้ว่าเธอได้ยิน ฉันกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก แต่สายตากลับยังมองไม่ขาดจากเงาตรงหน้า แม้ข้อความเตือนนั้นกำลังก้องอยู่ในหัว ริมฝีปากของเงาผู้นั้นหยุดขยับ แล้วค่อยๆเอียงศีรษะ เหมือนกำลังสังเกตสีหน้าของฉัน แสงไฟเหนือศีรษะสั่นไหว วูบขึ้นและดับลงหลายครั้ง ทำให้ภาพตรงหน้าดูบิดเบี้ยวและผิดธรรมชาติ ฉันค่อยๆหายใจเข้าช้า พยายามกระพริบตา และคิดว่าจะถอยไปที่ประตูทางออกอย่างไร แต่ทันใดนั้น เงาร่างสูงกลับเคลื่อนที่รวดเร็ว มาหยุดอยู่ห่างจากฉันเพียงแค่ช่วงลมหายใจเดียว ฉันได้กลิ่นอับชื้น เหมือนกลิ่นผนังห้องเก่า ปนกลิ่นดินเปียกฝน และกลิ่นเนื้อที่ไม่ได้สัมผัสอากาศมานาน มันแผ่เต็มจมูกจนฉันแทบสำลัก เสียงโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง แต่ฉันไม่กล้าก้มมอง เพราะเงานั้นยื่นใบหน้ามาใกล้มากขึ้น ช่องปากที่เคยปิด ค่อยๆอ้าออกอย่างแข็งทื่อ เหมือนไม่ได้ขยับมานานหลายปี เสียงกระซิบดังออกมาช้าๆ เป็นเสียงแห้งแตกเหมือนฝุ่นในลำคอ เธอขายที่นี่ไปหรือยัง คำถามนั้นทำให้ฉันขนลุกทั่วทั้งตัว เพราะฉันไม่เคยพูดออกไป แม้แต่คำเดียว ร่างของมันโน้มเข้ามาใกล้ขึ้นอีก กลิ่นชื้นเริ่มแรงขึ้นจนแสบคอ ฉันหลับตาแน่นและพยายามขยับริมฝีปาก เพื่อสูดอากาศให้พอจะตั้งสติ ทันใดนั้น เสียงแจ้งเตือนอีกหนึ่งครั้งดังขึ้น เสียงข้อความใหม่ปรากฏในหัวทันที แม้ฉันยังไม่ได้เปิดอ่าน อย่าตอบคำถามนั้น ถ้าเธออยากออกจากห้องนี้แบบมีลมหายใจฉันตัวสั่นจนควบคุมไม่ได้ เหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง แม้อากาศในห้องจะหนาวจนลมหายใจกลายเป็นไอ เงาร่างนั้นยังคงจ้องฉันนิ่ง ดวงตาดำสนิทเหมือนหลุมลึกไร้ก้น ไม่มีการกระพริบ ไม่มีอารมณ์ ไม่มีแม้แต่ความเป็นมนุษย์หลงเหลือ ฉันพยายามมองไปทางประตู คิดหาทางวิ่งออก แต่ขาของฉันกลับหนัก เหมือนพื้นห้องกดทับไว้ เสียงหัวใจดังชัดจนเหมือนอยู่ข้างหู เงาร่างนั้นยกมือขึ้นช้า ปลายนิ้วเรียวยาวซีดขาว เหมือนกระดูกที่ห่อด้วยผิวบางใส มันแตะที่อกตัวเอง ก่อนชี้นิ้วตรงมาที่ฉัน อย่างมั่นคงและช้าเกินกว่าจะเป็นมนุษย์ธรรมดา แล้วเสียงกระซิบดังขึ้นอีก แต่ครั้งนี้ไม่ใช่คำถาม เป็นน้ำเสียงคล้ายคำเตือน พร้อมแรงกดที่รู้สึกได้ตรงกลางอก มีคนยังรออยู่ที่นี่ เขาไม่ยอมให้ใครทิ้งสถานที่นี้ไป โดยไม่มีการชดใช้ ไฟในห้องกระพริบถี่ขึ้น เหมือนแรงดันไฟกำลังจะขาด ผนังเริ่มมีเสียงแตกร้าวเบาๆ เหมือนภายในกำลังเคลื่อนไหวอย่างลึกลับ ในตอนนั้น โทรศัพท์ในมือฉันสั่นแรงจนเกือบหลุด ฉันฝืนก้มลงมองหน้าจอ มีข้อความใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งบรรทัด กำแพงฝั่งขวา อย่ามองนาน และห้ามเข้าใกล้ ฉันหันไปช้าๆ แม้ไม่อยากเห็น แต่สัญชาตญาณบอกให้รับรู้ความจริง กำแพงด้านขวาที่เคยเรียบ ตอนนี้มีรอยโค้งนูนออกมา เหมือนบางอย่างกำลังดิ้นอยู่ภายใน เสียงเคาะดังแผ่วเบา จากด้านในผนัง ทำนองช้า สม่ำเสมอ ราวกับจังหวะเรียกให้ใครบางคนเปิดทางออกให้มัน เงาร่างนั้นกระซิบอีกครั้ง น้ำเสียงทุ้มแห้ง และใกล้กับใบหูฉันอย่างบอกไม่ถูก มันไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ยังอยู่ในนี้ ฉันแทบหยุดหายใจ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บแปลบ สายตาไม่กล้าปิดต่อ เพราะกลัวว่าทันทีที่ลืมขึ้นมา ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รอยนูนบนกำแพงยังคงเต้นเป็นจังหวะ คล้ายชีพจรของสิ่งมีชีวิต บางครั้งขยับแรงจนผงปูนร่วงลงบนพื้นเป็นสาย และเสียงครืดในผนังเริ่มดังชัดขึ้น เหมือนเนื้อหนังกำลังเสียดสีกับกำแพงจากด้านใน เงาร่างตรงหน้าขยับเข้ามาใกล้ขึ้น จนลมหายใจเย็นเฉียบของมันแตะผิวหน้า ฉันรู้สึกเหมือนถูกสอดเข้าไปอยู่ในโลกเดียวกับมัน โลกที่ไม่มีแสงอาทิตย์ ไม่มีเวลา และไม่มีใครหนีออกไปได้ง่าย มันเอียงหัวอย่างช้า ดวงตาดำสนิทสะท้อนภาพฉันกลับมา แต่ภาพในดวงตานั้นไม่ได้เหมือนตัวฉัน ไม่ใช่เสื้อผ้าที่ฉันสวม ไม่ใช่สีหน้าในตอนนี้ แต่เป็นตัวฉันในสภาพที่ซีดไร้ชีวิต หลับตา และมีรอยนิ้วมือหลายรอยทาบอยู่ที่ลำคอ ฉันผงะถอยหลังทันที แต่เงาร่างนั้นพูดขึ้นอีกครั้ง ด้วยน้ำเสียงคล้ายคำสั่ง เธอกลับมาเร็วเกินไป เขายังไม่พอใจ และที่นี่ ยังไม่คืนให้เธอ เสียงกำแพงดังขึ้นทันที คราวนี้ดังเป็นจังหวะเคาะเร็วขึ้นเหมือนคนตื่นตระหนก ตามมาด้วยเสียงเหมือนเล็บยาวข่วนจากด้านใน ลากยาวตลอดแนวกำแพง เสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในกระดูกจนฉันขนลุกไปทั้งร่าง โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง จอแสดงข้อความใหม่ คราวนี้สั้น แต่ชัดเจนกว่าทุกครั้งก่อน อย่าหันกลับไปมองด้านหลังเด็ดขาด คำเตือนนั้นทำให้ฉันตัวแข็ง เพราะนั่นหมายความว่า ตอนนี้ มีบางอย่างอยู่ด้านหลังฉัน ใกล้แล้ว ใกล้จนฉันได้ยินลมหายใจร้อนจัด เป่าลงบนต้นคอ พร้อมเสียงกระซิบเบามาก เหมือนริมฝีปากแตะผิว เธอขายเราไปทำไม ฉันยืนตัวแข็งเหมือนถูกตรึงเอาไว้ ความเย็นแล่นจากต้นคอลงสู่สันหลัง มือที่กำโทรศัพท์เริ่มอ่อนแรง ลมหายใจเริ่มสั่นจนแทบไม่มีเสียง ฉันรู้ว่าหากตอบหรือหันกลับ ทุกอย่างจะจบลงในแบบที่ฉันไม่ต้องการ ฉันพยายามควบคุมลมหายใจให้สงบ แม้หัวใจกำลังเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากหน้าอก เสียงฝีเท้าช้าและหนัก เดินวนอยู่ด้านหลังฉัน ก้าวหนึ่ง หยุด ก้าวต่อ เหมือนกำลังเลือกว่าจะจับตรงไหนก่อน ไฟในห้องเริ่มส่องแสงสีส้มหม่น ราวกับแสงกำลังถูกดูดออกทีละน้อย พื้นห้องเริ่มสั่นเบา จากนั้นเสียงประตูระเบียงแง้มเอง ลมหนาวพัดเข้ามาแรงจนม่านปลิวกระแทกกำแพง ท่ามกลางเสียงลม ฉันได้ยินเสียงร้องทุ้มลึก คล้ายเสียงคนจมน้ำ แผ่วเบาแต่ชัดเจน เงาร่างที่ยืนตรงกลางห้อง ค่อยๆหันหน้าไปทางกำแพงด้านขวา รอยนูนเริ่มแตกออกเป็นเส้นยาว ผงปูนร่วงลงเป็นฝุ่นขาวคลุ้งทั่วห้อง พร้อมเสียงคล้ายกระดูกขยับภายใน ฉันพยายามก้าวออกจากที่ตรงนั้น แต่พื้นกลับเหนียวเหมือนถูกยึดไว้ เท้าแทบยกไม่ขึ้น เสียงด้านหลังใกล้ขึ้น ลมหายใจเริ่มกระชั้น และเสียงกระซิบกลับมาซ้ำอีกครั้ง น้ำเสียงแหลมกว่าเดิม เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอขายที่นี่ได้อย่างไร ทั้งที่เรายังไม่ได้ออกจากที่นี่เลย เสียงสะท้อนหลายชั้นดังตามมา เหมือนพูดพร้อมกันหลายเสียงในห้องเดียว ฉันรู้ทันทีว่าไม่ได้มีแค่หนึ่ง ไม่ได้มีแค่สิ่งที่ยืนอยู่ข้างหน้า และไม่ได้มีแค่เสียงที่อยู่ด้านหลัง ฉันกัดฟันแน่น พยายามออกเสียงให้มั่นคงที่สุด ฉันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใคร ฉันแค่ต้องการเริ่มชีวิตใหม่ ทันทีที่พูดจบ เสียงทุกอย่างหยุดสนิท ทั้งลม ทั้งฝีเท้า ทั้งกำแพง แม้แต่เสียงหัวใจของตัวเองยังเหมือนหยุดชั่วขณะ เงาร่างตรงหน้าค่อยๆเงยหน้าขึ้น ปากขยับช้า รอยยิ้มเย็นปรากฏขึ้นทีละน้อย ราวกับกำลังรอคำตอบเพียงหนึ่งอย่าง แล้วเธอคิดหรือว่า คนที่อยู่ที่นี่ทุกคน เพราะไม่เธอไปคนเดียว ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งห้องเริ่มบีบเข้าหา อากาศหนักจนหายใจแทบไม่เข้า เสียงในหัวดังรบกวนเหมือนคนหลายคนพูดซ้อนกัน แต่ฉันยังยืนอยู่ แม้หัวเข่าเกือบทรุดลงกับพื้น รอยแตกบนกำแพงขยายกว้างขึ้น จนเห็นช่องว่างสีดำด้านใน เหมือนอุโมงค์ลึกไร้ก้น ลมหายใจเย็นจัดพัดออกมาจากช่องนั้น พร้อมเสียงร้องครางที่คล้ายทั้งโศกเศร้าและโกรธแค้น เงาร่างที่ยืนอยู่กลางห้อง ยกนิ้วแตะริมฝีปากของตนเองทำสัญญาณให้เงียบ จากนั้นชี้ไปที่ช่องกำแพง เหมือนต้องการให้ฉันมองให้ชัดขึ้น ฉันไม่อยากขยับ แต่แรงกดบางอย่างที่มองไม่เห็น ผลักไหล่ฉันให้ขยับเข้าใกล้ ทีละก้าว ทีละนิ้ว แม้ปลายเท้าจะสั่นจนแทบรับน้ำหนักไม่ไหว เมื่อฉันยืนห่างจากกำแพงเพียงแค่ช่วงแขน เงาเล็กๆหลายเงาปรากฏขึ้นภายในช่องนั้น รูปร่างเหมือนมือ บางข้างเล็กเท่าเด็กทารก บางข้างมีนิ้วเกินจำนวน บางข้างยาวผิดรูปเหมือนเส้นกระดูกดัด มือเหล่านั้นค่อยๆเอื้อมออกมา คล้ายกำลังคว้าอากาศ และค่อยๆเลื้อยออกมาทีละนิด พร้อมเสียงกระซิบที่ดังตรงข้างหูฉัน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เลย ที่นี่คือที่ของพวกเรา ทุกเสียง ทุกลมหายใจ ทุกความลับที่ถูกทิ้งไว้ ยังอยู่ครบ ฉันพยายามรวบรวมสติ เสียงในหัวเริ่มตะโกนให้วิ่งออกจากที่นี่ทันที แต่ขาไม่ยอมทำตาม เหมือนร่างกายเป็นของคนอื่นไปแล้ว โทรศัพท์ในมือสว่างขึ้นเอง หน้าจอเด้งข้อความใหม่ จากชื่อเดิม คนเดิม สามีของฉัน ข้อความนั้นมีเพียงหนึ่งประโยค แต่ทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบจนชา ฉันไม่ได้ไล่เธอออกเพื่อทำร้าย แต่เพื่อช่วยให้เธอรอด เพราะคนที่เขาต้องการ ไม่ใช่ฉัน และไม่ใช่เจ้าของห้อง แต่เป็นคนสุดท้ายที่ยังกลับมาที่นี่ด้วยใจ เสียงบางอย่างดังขึ้นด้านหลังฉันอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ลมหายใจ ไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่เป็นเสียงถอนหายใจยาว เหมือนรออยู่นานเหลือเกิน และในวินาทีถัดมา ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะหลังคอฉันช้าๆ ฉันสะดุ้งเฮือก ความเย็นจัดแล่นทะลุเข้าไขสันหลัง เหมือนน้ำแข็งแหลมคมกำลังกรีดผิวเนื้อทีละเส้น ลมหายใจเกือบขาดห้วง สายตาพร่าจนแทบมองไม่เห็นอะไรตรงหน้า ฉันพยายามหันกลับ แต่คอขยับไม่ได้ ร่างกายถูกตรึงด้วยแรงมองไม่เห็น ปลายนิ้วยังคงกดอยู่บนผิว ช้า มั่นคง และเหมือนกำลังวัดชีพจรของฉัน เสียงกระซิบดังขึ้นชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ครั้งนี้อยู่ตรงหลังหู ชิดจนได้กลิ่นดินเปียก กลิ่นเหมือนพื้นดินที่เพิ่งขุดใหม่สดๆ เธอกลับมาเพราะคิดถึงหรือเปล่า คำถามนั้นฟังเหมือนเล่นกับใจ แต่ลึกลงไป เต็มไปด้วยความคาดหวังที่ผิดปกติ และความผูกพันที่ไม่ควรมี มือหลายข้างจากในผนังเริ่มเลื้อยเข้ามาใกล้ มีเสียงเล็บขูดพื้นดังเป็นเส้นยาว เหมือนเตรียมล้อมฉันไว้ เงาร่างสูงตรงกลางห้องยังคงยิ้ม รอยยิ้มที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ จนริมฝีปากเกือบฉีกถึงใบหู ฉันกัดฟัน พยายามลากเสียงออกมาจากลำคอ ฉันแค่ต้องการจบเรื่องทั้งหมด ทันทีที่พูดจบ เสียงทุกอย่างหยุดลง แม้แต่ลมยังหยุดพัด เหมือนห้องทั้งห้องกำลังเฝ้ารอฟังคำต่อจากปากฉัน เสียงหนึ่งดังแทรกมา ไม่รู้มาจากในห้อง ในผนัง หรือในหัวของฉันเอง ถ้าเธออยากจบ เธอต้องตอบก่อน ว่าเธอเลือกใคร เงาร่างทั้งห้องเริ่มขยับ ช้า เป็นจังหวะเดียวกัน เหมือนรอคำตัดสิน ฉันรู้ทันทีว่าคำตอบเพียงหนึ่งคำอาจทำให้ฉันได้ออกจากที่นี่ หรืออาจทำให้ฉันต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป และตอนนั้นเอง ประตูห้องด้านหลัง ปิดลงเองด้วยเสียงดังสนั่น จนไฟในห้องดับสนิท เหลือเพียงเสียงหายใจของฉัน และเสียงอีกเสียง ที่ค่อยๆดังขึ้นใกล้ใบหน้าฉันมากขึ้นทุกวินาที เสียงหายใจนั้นหนักขึ้น อุ่นและชื้นจนรู้สึกได้บนผิวแก้ม ฉันรับรู้ว่ามันอยู่ใกล้เกินไป ใกล้จนไม่กล้าแม้แต่จะขยับดวงตา ในความมืดสนิท เสียงปลายนิ้วเลื้อยบนพื้นดังเป็นระยะ เหมือนกำลังจัดตำแหน่ง เพื่อปิดทางหนีทุกด้าน ฉันกลืนน้ำลายอีกครั้ง คอแห้งราวกับไม่มีน้ำเหลืออยู่ในร่าง เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นตรงหน้า ลึก ชัด และเต็มไปด้วยความต้องการที่บิดเบี้ยว ตอบมา เธอเลือกจะอยู่กับคนที่เธอรัก หรืออยู่กับคนที่ไม่ได้รับโอกาสรักเหมือนเธอ หัวฉันเริ่มหมุน ภาพความทรงจำย้อนกลับมาเร็วเหมือนฟ้าผ่า ฉันเห็นภาพเจ้าของเดิม หญิงสาวที่ยืนร้องไห้ตรงระเบียงห้องนี้ มองลงไปใต้ตึกด้วยดวงตาที่ไร้ประกาย ได้ยินเสียงเขาทะเลาะกับเธอ เห็นเธอพยายามเอื้อมมือไปหาใครสักคน และสุดท้าย ร่างเธอหายวาบลงไปจากภาพในหัวของฉัน ฉันหายใจติดขัด และเสียงอีกเสียงกระซิบขึ้นมาเป็นชั้นๆ เหมือนหลายวิญญาณช่วยกันพูด คนที่ออกไป หนีรอดทุกคน แต่คนที่กลับมา ต้องจ่ายคืนให้ครบ มือเย็นจัดค่อยๆแตะไหล่ฉัน แรงไม่มาก แต่หนักพอให้รู้ว่าไม่ใช่แค่จิตนึก ฉันกัดปากแน่น พยายามควบคุมเสียงให้มั่นคงที่สุด ถ้าต้องมีคนอยู่แทน ต้องมีเงื่อนไขที่ยุติธรรม ห้องเงียบลงทันที แม้แสงไฟยังไม่กลับมา แต่ฉันรู้สึกได้ว่า ทุกสิ่งกำลังฟังคำต่อไปของฉัน เสียงหายใจรอบด้านหยุดนิ่ง ร่างที่มองไม่เห็นตรงหน้า ขยับเข้ามาอีกเพียงเสี้ยวระยะ พร้อมคำถามใหม่ เสียงลึกกว่าครั้งก่อนจนพื้นสถานเบา เงื่อนไขแบบไหน ที่เธอคิดว่าเท่าเทียมกับความตายของเรา ฉันหลับตาแน่น พยายามไม่ให้เสียงของตัวเองสั่น แม้ความกลัวจะกดทับจนหัวใจเต้นผิดจังหวะ ฉันเลือกใช้ลมหายใจเพียงหนึ่งครั้ง ก่อนตอบออกไปช้าๆ ไม่ใช่การให้คนใหม่ตายแทน แต่เป็นการให้ความจริงที่ถูกปิด ถูกเปิดออกอย่างครบถ้วน เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงเลือดไหลผ่านหูของตัวเอง จากนั้น เสียงหลายเสียงเริ่มสั่นสะเทือน คล้ายเสียงหัวเราะที่กลืนกับเสียงร้องไห้ ไม่รู้ว่าเป็นความดีใจ หรือการเยาะเย้ย เงาร่างตรงหน้าขยับเข้ามาอีก แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อคุกคาม มันยืนตรง สงบนิ่ง และใบหน้าไร้อารมณ์ค่อยๆเปลี่ยนไป ดวงตาที่เคยมืดสนิท เริ่มมีประกายของบางอย่าง คล้ายคำว่ารับฟัง เสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นจากผนัง อ่อนโยน แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความปวดร้าวหนัก เขาไม่เคยบอกใคร แม้แต่ครอบครัวฉัน ว่าอะไรเกิดขึ้นในคืนสุดท้าย เขาปล่อยให้ฉันเป็นเพียงผู้หญิงที่สิ้นหวัง และเป็นข่าวลือราคาถูกของตึกนี้ อีกเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงชายแก่ สั่น และเหมือนเจ็บในอก พวกเราไม่ได้อยากจับใครไว้ แต่ไม่อยากให้ความเงียบ ฝังเราไว้จนไม่มีตัวตน ฉันเริ่มเข้าใจทุกอย่าง เจ้าของห้องเก่าไม่ได้ต้องการชีวิตฉัน แต่ต้องการให้เรื่องราวของพวกเขาถูกยอมรับ ไม่ใช่ถูกฝังเป็นเพียงข่าวลือห้องต้องสาป ฉันกลืนน้ำลาย หายใจเข้าอีกครั้ง และพูดออกไปด้วยเสียงที่มั่นคงกว่าเดิม ฉันจะบอกทุกคน เรื่องทั้งหมด ในแบบที่พวกคุณสมควรได้รับ และฉันจะไม่ปล่อยให้ชื่อของพวกคุณหายไปแบบไม่มีความหมาย เสียงรอบตัวเงียบลงอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ความอึมครึม เป็นความนิ่งที่เหมือนกำลังตัดสิน จากมุมมืดข้างประตู มีแสงสีนวลอ่อนๆปรากฏขึ้น แตกต่างจากไฟในห้องโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่แสงไฟ ไม่ใช่แสงจากเมือง แต่เป็นแสงที่ให้ความรู้สึกเหมือนการปล่อยวาง มือที่เคยเย็นจัด ค่อยๆผละออกจากต้นคอฉัน ลมหายใจที่เคยอยู่ด้านหลัง หายไปอย่างช้าๆ และในความเงียบนั้น เสียงสุดท้ายก่อนที่ฉันจะขยับร่างได้ ดังขึ้นใกล้หู อบอุ่น และเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่น้ำตาไหลตาม ถ้าเธอพูด อย่าพูดแทนเรา แต่พูดอย่างที่เราเจอจริงๆ เพราะความจริง คือสิ่งเดียวที่ไม่ต้องสาบาน ร่างกายของฉันกลับมาขยับได้ ไฟในห้องติดสว่างขึ้นอย่างปกติ เสียงลมแผ่วลง และกำแพงกลับเรียบเหมือนเดิม ไม่มีรอยแตก ไม่มีมือ ไม่มีเสียง แต่มีบางอย่างเพิ่มขึ้นมาแทน รอยคำสลักเล็กๆตรงมุมผนัง ที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ตัวอักษรค่อยๆชัดขึ้น ทีละคำ ในภาษาที่ฉันอ่านออกทันที เราไม่ได้หายไป เราแค่รอใครสักคนฟัง และทันใดนั้น เสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากด้านในกำแพงอีกหนึ่งครั้ง ช้า แต่มั่นคง เหมือนกำลังบอกว่า เรื่องทั้งหมด เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นตอนจบ ฉันยืนมองผนังห้องนั้นเป็นครั้งสุดท้าย เสียงลมหายใจกลับมาเป็นจังหวะปกติ และหัวใจเต้นอย่างสงบกว่าเดิม ความกลัวค่อยๆเปลี่ยนเป็นความเห็นใจ เหมือนฉันได้เข้าใจภาระของสถานที่นี้เสียที ฉันเก็บข้าวของที่เหลือเพียงไม่กี่ชิ้น ลูบผนังเบาๆราวกับล่ำลาคนที่ไม่เคยมีโอกาสเอ่ยคำลา ฉันสัญญาเบาๆด้วยเสียงที่มั่นคงและชัดเจน ฉันจะไม่ให้ชื่อของพวกคุณหายไป และจะไม่ให้เรื่องนี้จบแค่ความเชื่อที่ผิด เมื่อเปิดประตูออกมา อากาศภายนอกต่างจากก่อนหน้านั้นอย่างสิ้นเชิง ลมไม่เย็นจนชา และไม่มีเงาตามหลังเหมือนก่อน ฉันก้าวออกจากคอนโดด้วยก้าวที่มั่นคง ไม่ใช่เพราะฉันไม่กลัวอีกต่อไป แต่เพราะฉันรู้ว่าฉันไม่ได้ออกมาเพื่อหนี ในวันถัดมา ฉันติดต่อครอบครัวของเจ้าของห้องเดิม เล่าเรื่องราวที่ฉันได้รับรู้ พร้อมส่งหลักฐานเล็กๆที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน ทำให้ความจริงค่อยๆถูกเปิดเผย อย่างถูกต้อง เป็นธรรม และเป็นมนุษย์ที่สุด เวลาผ่านไป คอนโดห้องนั้นถูกรีโนเวทใหม่ ผนังถูกทาสี เฟอร์นิเจอร์ถูกปรับเปลี่ยน แต่ไม่มีใครทำลายพื้นที่ระลึกเล็กๆตรงมุมนั้น เพราะมันคือร่องรอยของการมีอยู่ ไม่ใช่ร่องรอยของคำสาป ฉันย้ายไปอยู่ที่ใหม่ เมืองใหม่ และชีวิตใหม่ ไม่ใช่เพื่อหนีอดีต แต่เพื่อเริ่มต้นอนาคตอย่างเข้าใจมากขึ้น บางคืน เมื่อลมพัดผ่านหน้าต่างในเวลาที่เงียบที่สุด ฉันยังคงได้ยินเสียงเคาะหนึ่งครั้ง แผ่วเบา และอบอุ่น เหมือนเป็นการทักทาย ไม่ใช่การร้องขอ เหมือนกำลังพูดว่า เราได้รับอิสระแล้ว ขอบคุณ